สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่ไทย มีแต่เงินเก็บไม่มีเงินกิน ก็เลยต้องเก็บผักเม็ดกระถิน บอกเม็ดกระถินไปขาย ขายเนี่ยถ้วยละ5 บาท เอาถ้วยมาดูดู เนี่ยถ้วยละ5 บาท เศรษฐกิจครอบครัวทำกันสองคนพี่น้อง เนี่ย แล้วก็นี่เห็นไหมบอก เดี๋ยวจะเอาไปขาย ขายได้มาก็จะมาซื้อของกิน มีแต่เงินเก็บไม่มีเงินซื้อของกิน <laughs> อยู่เมืองไทยอดอยากโอ้ยร้อนก็ร้อนดูอากาศเลยนะ อากาศเห็นไหมอยู่กับกระท่อมน้อยปลายนานี่แหละ ดูเด้อ เห็นไหมนี่ ถ้วยละ5 บาท เนี่ย นั่งต่อเดี๋ยวจะเอาไปขายน้องสาวเป็นคนเอาไปขาย ได้เงินมาก็จะมาแบ่งกัน ซื้อนั่นมาได้เด้อ อะไรฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
เออเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้าหวัดดีจ้าไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย